หยวกกล้วยพืชที่มีสารอาหารสูงมาก ซึ่งพักหลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นมีใครเอามาทานให้เห็นเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาตัดหยวกกล้วยเพื่อทำอาหารให้น้องหมูอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมบังเอิญอ่านเจอบทความของเว็บไซต์หมอเขียว .net นะครับผมซึ่งกล่าวถึงหยวกกล้วยเนี่ยจริงๆแล้วหยวกกล้วยเนี่ยมีสรรพคุณมากมายทั้งๆที่มีสรรพคุณเยอะมากมายแต่ในตลาดกลับมักไม่ค่อยมีนำมาขายนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเพราะอะไรคนไทยไม่ค่อยชอบกินหยวกกล้วยหรือว่ายังไงแต่ส่วนตัวผมอะทานแล้วอร่อยมากก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะเรามาทราบถึงสรรพคุณของหยวกกล้วยกันดีกว่านะครับผมหยวกกล้วยเนี่ยคือแกนในสุดของตัวต้นกล้วยนะครับผมไม่ใช่ต้นกล้วยทั้งต้นนะก็คือแกนในสุดของต้นกล้วยนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนที่อ่อนที่สุดนะครับผมหยวกกล้วยเนี่ยถ้าเกิดนำมาแกงเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นเมนูอาหารชั้นยอดของคนสมัยก่อนนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะซึ่งตัวหยวกกล้วยที่นำมาแกงนี่นะครับเราจะคัดต้นกล้วยที่ยังไม่ได้ออกปลีนะครับผมหรือออกเครือนะครับผมก็ส่วนตัวผมนะครับผมที่จะนำมาให้น้องหมูทานเนี่ยผมก็จะเลือกต้นที่อวบใหญ่นะครับผมต้นที่อวบและใหญ่นะครับผมเพื่อที่จะได้หยวกกล้วยเนี่ยด้านในเนี่ยเยอะๆนะครับผมก็ตัวหยวกกล้วยนี่ครับผมถ้าเกิดเราจะนำมาทานนะเราก็ตัดโคนเขามานะครับผมแล้วก็ตัดยอดทิ้งเพราะตัวส่วนยอดเนี่ยรสชาติค่อนข้างที่จะเฝื่อนแล้วก็อาจจะออกขมๆนิดๆนะครับผมไม่เหมือนตัวไส้นะครับผมในตัวไส้เนี่ยรสชาติเนี่ยแจ่มมากนะครับผมซึ่งสรรพคุณนะครับผมก็คือมีเบต้าแคโรทีนและวิตามินซีนะครับผมแต่ในส่วนของวิตามินซีเนี่ยอาจจะมีมากถ้าเกิดเรานำไปปรุงอาหารให้สุกนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราทานแบบดิบๆก็ทานได้นะครับผมอร่อยด้วยคุณสมบัติต่อมานะครับผมในตัวหยวกกล้วยเนี่ยมีใยอาหารสูงซึ่งมีบทบาทในการช่วยดูดซับสิ่งสกปรกและสารพิษตามลำไส้นะครับผมก็คือถ้าเกิดเราทานอะไรไปที่มันมีสารพิษหรือมีสิ่งสกปรกเนี่ยเต้าหยวกกล้วยเนี่ยก็คือจะช่วยล้างสิ่งสกปรกเหล่านี้ออกมาตามลำไส้นะครับผมแล้วก็ขับถ่ายออกมากับอุจจาระนะครับผมซึ่งในการขับถ่ายนะครับผมนอกจากสารพิษจากลำไส้แล้วเนี่ยในระบบการขับถ่ายที่เกี่ยวกับการปัสสาวะนะครับผมก็สำหรับใครที่ปัสสาวะขัดหรือไม่ปกติเนี่ยก็คือหยวกกล้วยเนี่ยก็จะช่วยขับปัสสาวะล้างตับไตไส้พุงนะครับผมสารพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายเนี่ยก็คือขับออกมาจากทางปัสสาวะด้วยอีกทางหนึ่งนะครับผมและที่สำคัญนะยังช่วยละลายนิ่วในไตนะครับผมนิ่วในถุงน้ำดีให้หมดไปอีกด้วยนะครับ มีธาตุเหล็กที่ช่วยกระตุ้นผลิตสารฮีโมโกลบินในเลือดนะครับผมในสภาวะโลหิตจางช่วยบรรเทาอาการเสียดท้องและป้องกันโรคลำไส้เป็นแผลได้นะครับผมบำรุงร่างกายช่วยระบบขับถ่ายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะต่อต้านโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับครับผมก็ไล่สรรพคุณมาตั้งนานแล้วถ้าจะไม่กินโชว์ก็ใช่ที่แต่เมื่อกี้ที่ยังปอกไม่สุดเพราะว่าเดี๋ยวไส้ข้างในเขาจะดำเนาะเดี๋ยวผมจะกินโชว์เลยนะจริงๆแล้วแบบสรรพคุณ เยอะมากผมนี่พลาดไปได้ไง ตั้งแต่เด็กๆยิ่งข้างในยิ่งอร่อยนะครับผม นี่นะเดี๋ยวจะกินโชว์ คือ นะพร้อมนะครับผมพร้อมนะ1 2 เขาจะมีความรสชาติแบบอารมณ์เรากินแตงที่ยังไม่ได้แก่มาก ประมาณนี้คืออร่อยอร่อยกว่าแตงกวา ผมว่ามันอร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยมากจริง ผมว่าเขากินทานอันนี้ได้เลยนะ คือแบบ สมมติถ้าเกิดคุณผู้ชมทานอาหารอยู่เงี้ยอาหารรสเผ็ดหรืออะไรเงี้ยผมว่า อันนี้คือดีมาก หยุดไม่ได้ อร่อยมากจริงคุณผู้ชม มันหยุดไม่ได้ อยากให้ลองกิน อร่อยมาก
ครับผมหลังจากที่เราทราบสรรพคุณของหยวกกล้วยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องลุยพื้นที่รกแห่งนี้นะครับผมเพื่อที่จะขยายคอกหมูให้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับผมเพื่อให้น้องหมูเนี่ยได้วิ่งเล่นได้อย่างเต็มที่นะครับผมไม่ต้องเหมือนอึดอัดที่จะอยู่ในคอกต่อไปนะครับผมก็อวยพรให้ผมด้วยนะก็กดติดตามแล้วพรุ่งนี้พบกันครับ